แอดอนแอดฮอนเจ้าถึงเวลาลวเจ้าสวัสดีเจ้า,จาช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงโควิดนั่นหมายความว่าเราไม่สามารถออกไปกินอาหารที่ไหนได้เพราะว่าเราควร s เตย home อยู่บ้านแต่วันนี้แม่เราอยากกินอาหารเหนือหรือเกินเราก็สั่งมาด้วยนวัตกรรมตอนนี้เรามีการส่งถึงบ้านมากมายแม่ปรับเสียงเข้าภาษากลางได้เนียนมากจีถ้าภาษาเหนือก็ต้องคุยกับคอเสียปรอคุณจเจกค่ะ ที่ปรึกษาด้านศิลปะวัฒนธรรมสวัสดีเจ้าเป็นคนลำปางเป็นนางงามหรือเปล่าเป็นคนลำปางได้เวทีเดียวเจ้าเวทีอะไรจ๊ะนางนพมาศเจ้ามึงอุ้ยงานปละลาปะเหลืออ๋อนี่คือนางนพมาศลำปางกับนางนพมาศประจวบเจ้าทีนี้ว่านี่คือร้านอาหารโปรดของแม็กกี้คือร้านม่านเมืองม่านเมืองเป็นร้านที่ไปทานบ่อยๆเพราะว่าร้านนียบรรยากาศเขาแบบว่าอยู่ในกรุงเทพแต่ว่าพอเข้าไปในร้านปุ๊บแบบเฮ้ยฉันอยู่เมืองเหนือ เมนูอะไรบ้างนะลูกน้องจ๊ะอันนี้ขอห้องว่าหมกจินซมหมจินซมก็คือแตงหมใช่ค่ะอันนี้แม่แม่น่าจะรู้จักกันแหละก็คือแคบหมกอันนี้แม่ชอบแกงแกงอะไรโคก็คือเอาหลายๆอย่างมารวมกันวิยชอบกินไก่นึ่งไก่นึ่งอันนี้ไก่นึ่งเป็นไก่เมืองไก่เมืองคือไก่ที่เขาเลี้ยงกันเองอะไรอย่างที่บ้านอันนี้จะเป็นอันไหนก็พัดบอแควนก็คือเป็นบอแควนลูกเล็กๆจะกินหอมพิไท่เหรอบอแควแม่พ่อเพิ่งบอกว่ามาแคว อันนี้อันนี้อันนี้ชุดเห็ดลมเจ้าแันพิเป็นนห,หรอรพิกเห็ดค่ะแต่เป็นชื่อวันก็คือเห็ดลมและนี้แกงเห็ด พออาหค่ะใส่าน้าไม่ดองใจเอกขอบคุณมากมากฝากไปเคลียร์กับทางนิติบุคคลว่าเดี๋ยวรีบกินรีบรู้ไปซื้อข้าวเหนียวแยกมาด้วย<ม>ข้าวเหนียวร้อนนิดมึงอันนี้ตรงนี้ร้อนประครบมันหายบวมเหมือนกันเนาะ <c oughs> เอาไหนก่อนดี <c oughs> จินส้มใช่ไหมลูกอันนั้นน่าเป็นเมนูที่ชอบมากและต้องสั่งทุกครั้งไม่ต่ำกว่า4อันเพราะนั่งนัวมากจริงแม่เสียงนกเสียงกานะเจ้านกมันให้ความรู้ <c oughs> สึกว่าแบบอยู่ในป่าในเขาเนาะ <c oughs> น เนี่ยกูกินที่บ้านนะเข้าไปที่ร้านเนี่ยเขาจะย่างแบบย่างมาให้สดๆอ่แะแม่จะไปที่ไหนต่อเอาแม่มาโฮด้วยแบบจิตมันปล่อยมาที่โฮเลยมึงแม่ชอบกินแกงโฮหรอใ<ช>รอนอลอเล่าซิโฮคืออะไรก็ได้ที่มีในครัวเขาจะมาโฮรวมกันแต่หลักๆที่ชอบเพราะมันมีวุน้นเส้นกัะหน่อไม้ไงแม่มึงชอบกินหน่อไม้ากดีกวเาไปละเอ้ในถ้วยไม่เหลือและนะ้วนะอ่ะเหลือเหลือแบ่งแบ่ง,บงพ่อแก่ตัวมาอีพวกผักพวกนี้อร่อยเฉยเลยว่ะพวกมะเขือพวงมะเขือม่วงเคี้ยวได้แบบง่ายๆเลยเอามามะเขือพวง โชว์กินมะเขือพวงกันดูความแก่เออมึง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 กัวงคล่องคอเละแม่เนาะลำนาดอยากกินน้ำพริกอะแม่เรามาน้ำพริกมาอันนี้น้ำพริกเห็ดหล่มใช่ไหมใช่นี่ต้องกินกับผักรอก่อนรอก่อนอ่ะเอามาเนยสองซั่มเป็นน้ำพริกหนุ่มที่ใส่เห็ดเราที่มันฮุกเราอยู่อะปลาเว้ยวิ้ยเห็ดเขาใหญ่มากเลยเนี่ยเธอ นี่เราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติขนาดนั้นเลยหรือวะเขาเอาเอาลูกขาหนี้เปล่าเออตื่นแล้วต่อขึ้นบ้านขึ้นบ้านเซ่ฮัลโหลเราจะไปด่าเงียบก็ไม่ได้พื้นที่นิติบุคคลแม่ต้องลองนี้บ้างไสอั่วไสอั่วของแต่ละจังหวัดก็จะไม่เหมือนกันน้องใช่ไ่มะไม่เหมือนกันยังไงคะคือของแต่ละจังหวัดจะไม่เหมือนกันแต่ว่าที่เหนือเขาจะแบบเครื่องแบบเครื่องแบบเสือไทยอะไรเงี้ยใช่ทำไมอะ ถามต่อไปเลยไม่เลยคุยหรอวะถามเป็นงั้นอะทำไมอะอีกละอีกละพวนน้าอ่ะไปต่อค่ะคุณอันนั้นของแม่คืออ่ามันคือครัวจิ้นส้มใส่วุ้นเส้นจิ้นมันคือแหนมถูกไหมใช่ค่ะแผลว่ะครัวจิ้นส้มอืมกี๊ร้ออร่อยร้ออร่อยมากอืมใช่ป่ะร้อนเหรอ แล้วช่วงนี้พี่กี้ก็อยู่บ้านเหรอคะอยู่บ้านค่ะขอาจจัดรายการป้าป้าก็จัดที่บ้านเพราะมันแบบโซเชียลดิสแทนกันเนาะแล้วก็ไม่รู้ต้องโซเชียลดิสแทนซิ่งต้องสเตย์โฮมอีกนานแค่ไหนเนาะดังนั้นถ้าดูอยู่แล้วมีร้านอาหารอะไรแนะนําแนะนํากันมาได้แม่เหมือนจะเล็งมาแถวนี้บ่อยๆเออทำไมไม่เห็นกินโต๊ะตัวเองบ้างเลยอันนี้บ้างไหมาอืออืออืเอาในส่วนข,ของน้ําพริกอันนี้คือน้ําพริกอ่องเจ้าเฮ้ยมันก็ไม่สัมุกจ้าเนาะเหม่ยไข่ติ่มเท้าอย่างนี้นะแม่นะ อ่ะแม็กกี้เลือกผักก่อนกินอยู่อย่างเดียวเลยอ่ะก็คือกระเจีย๊ยบปอะเข้ามาหูเถื่อนมากเถื่อนมากงแม่อบต้องอันนี้ว่าวตายแล้วกินเหมือนคุณยายที่บ้านเลยอ่ะถ้าไม่มีกระเจีย๊ยบมึงก็หยิบอันนี้ <c oughs> ไปกินเยอะขนาดนี้ม้ยาดำพริกอ่ะตายเหมือนกันนะถ้าเผ็ดก็ดิ้นนะ <c oughs> ไปรับไปลองดูไปเยอะไปจริงๆด้วยเจ้าอร่อยมาก อร่อยมากเห็ดทอปเ็ดทอบตอนล็อกดาวน์คราวที่เราซื้อเฮดทอบกระป๋องมามึงมีค่ายิ่งกว่าทองคำเขาขายกันแพงมากแพงเหรอไม่กินมึงวางไว้เลยกินก็ใจหมามากแล้วพูดเยอนานี้ขอนอมไม้เพราะว่าชอบหน่อไม้มากแกงเห็ดทอบหน่อไม้ดดงขอขัขอขอผัก เนี่ยทางเนี้ก็จะเป็นเน้นผักทางนุ้ก็จะเน้นแคบหมูล้วเลือกที่มันจริงๆเอาแบบมันโป่งๆด้วยนะระวังฟันด้วยแม่ระวังฟันด้วยคุณดูได้อะไรจากเราเทมีวะไม่ได้เลยเว้ยคนมีอยากกินอันไหนคําต่อไปเราตักให้ออนดีมานเลยอ่ะอ่านคอมเมนต์ซิโอเไก่ไก่เนื้ออ๋อได้ไก่โป่ไปด้วยเครื่องเทศมือเครื่องเทศหนาหนึ่งนิ้วแม่จะเอาเนื้อหรือเอาหนังหรือเอาเอามาทั้งหมด one ah thank you อันนี้ต้องมีข้าวเหนียวว่ะ เห็นนะว่าใช้นิ้วโป้งช่วยเก็บอร่อยเนอะอร่อไก่นึ่งแต่ว่าราดเครื่องแกงด้วยอ่ะเครื่องแกงเหนือหมูยังไม่ได้กินเลยมึงว่างๆนองอ่านคอมเมนต์เถอบ้านกันไาไปดูเทปก๋วยเตี๋ยวล่าสุดนะคะสวัสดีสวัสดีค่ะอุ้ยหอมนี่นะคะเอาเส้นเล็กต้มยำแห้งค่ะหนูเอาเส้นใหญ่ต้มยำขลุกขลิกบะหมี่เกี๊ยวชามหนึ่งพี่ แองดเออเงี้ยเฮียจัดให้หนูหน่อยหนูรอมาล้านเฮียเดี๋ยวกินคำนี้เสร็จกูช่วยเลยอืมมาแขวนเป็นอย่างงี้นี่เองมะแขวนคืออะไรอ่ะเขาเอาไว้เป็นเครื่องเทศที่ว้่าตามยเนี่กับแกงอะไรอย่างเงี้ยอ๋อเหมือนพริกไทยดำอ่ะแต่ว่ามันไม่เผ็ดเหมือนเหมือนพริกไทยนะแม่มันไม่เผ็ดมันไม่เผ็ดกลิ่นมันจะหอมๆกรอบๆกรุบๆมันคือพริกไทยดำเอง ไม่ได้แล้วต้องตบด้วยเหตุละ <พอ S 1> นี่จะเป็นการกินอาหารเหนือพร้อมกับการอ่านคอมเมนต์อีพีก๋วยเตี๋ยวมีคนบอกว่าร้านนี้อร่อยจริงอยู่ใกล้บ้านกินบ่อยมากคอนเฟิร์มแล้วก็เป็น e ีพีที่คนดูเยอะเพราะอะไรดันให้หวยถูกไงนศูนย์หรือเปล่าเนี่ยตัวเนี้เลขเนี่ยหนวดกูเท่าไหร่เมืองก้า หาอีก8มืงเก้าเป็นรายการที่ไม่ให้ประโยชน์เลยรนอกจากใบหวยซึ่งอย่าตามเรานะเพราะในชีวิตจริงเพระเราเล่นหวยไม่ไ,มได้เลยมึงขาเป็นเน็บอันนี้คุณมึงดังก๊บแล้วขาผิวเป็นรอยเสือน้าสงสารมากเลยอ่ะผิวผู้ดี เขาบอกว่าคุณดิกกีิเพนเนี่ยเขาบอกว่าชอบที่ไปรีวิวร้านแบบนี้บา้างเพราะว่าเข้าถึงง่ายแ,แล้วก็ราคาที่ทุกคนเนี่ยสามารถไปอุดหนุนตามได้ทําแบบนี้อีกนะคะชอบชอบ <c oughs> ไม่จะพอมาแม่อ,อ,อ,อแม่อ่านไปเนี่ยเคยเห็นคนขายถักพี่คนนี้นะคะเขา,เขาถัดจักรยานมาขายถึงอนุสาวรีย์ชัยสมรภู <çıktı coffee. c oughs> มิอ้โไกลเครห็นเขายิบมอกจากถุงสองฝั่ง อ๋อถุงห้สิบสามถุง้าสเขามถุงขางหกสิบหกสิบจา้าคุณค่ะนี่คือวิธีการขายของที่เด็กดมากไ <punishing. S 1> ม่ยมพูดเลยว่าเราอยากได้หระเปลา่าไปต้อแปดสิบแต่บางเขาต้องขายดีเพราะว่ามันเป็นการขายเชิงแบบปฏิเสธไม่ได้คุณหมูอ้วนหลงรักพี่ปุ๊กกี้ครับแต่ความรักนี้เป็นไปไม่ได้เลยเพราะพี่ปุ๊กกี้แต่งงานและมีครอบครัวที่อบอุ่นแล้วเป็นแอคอวตารของใครวะของกูนี่แหละ ในขณะที่รายการเนี่ย EP เนี้ยมันชัดเจนว่าร้านอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยคอมเมนต์นี้ถามว่าร้านอยู่ตรงไหนคะแล้วทำไงดีวะถ่ายอีกทีนึงไหมคุณแนนอะไรเนี่ยบอกกินไม่น่าอร่อยเลยอ่ะเขี่ยๆอยู่นั่นแหละให้ยังไงเ,เอาหน้าลงไปอ<ๆ>ย่างงี้จะบอกว่าเลขแม่แม่นมากค่ะ298เ้ 28, หวยออก628คนเล่นหวยจะรู้กันเลยนะคะว่า6กับ9เนี่ยมันเหมือนตัวเดียวกันค่ะขอบคุณสำหรับโคกลับโชคครั้งนี้ค่ะแม่ เขามีอะไรกันวะบ้านน่ะต้องไปช่วยแล้วว่ะถ้าเดาจากเสียงก็คือโดนไก่ลุงมจิกเ้ย <_ an> แวบ,บแรกคือมองเป็นพี่โอปอลแล้วก็พี่โฟสรุปว่าเป็นพี่มุกี้ว่ะกูขอดูด้วยตาเนื้อน <_ an> ี่ๆไม่ใช่แอคอวตารของกูด้วยไม่ได้ดราม่านะคะแต่ไม่ชอบตรงที่ตีเนียนจะกินฟรีทุกครั้งที่ <_ an> เราไปกินเราจ่ายตังค์ล้าที่เขาบอกว่าตีเนียนไปกินฟรีเราไม่ได้เนียนไปกินฟรีเราพยายามจะไปแปะป้ายแต่มีคนไปแก้ให้เราละตอนนาทีที่เท่าไหร่หรอคะถ้าตอนทไทยๆเขาจะแอบติดป้ายนเนียนนะไม่ได้กินฟรีเขาดูจบหรือเปล่าวะนั่นนาทีพวกเนี้ย กินต่ออันนี้อะไรอ่ะหมูนเนื้อน้าพริกค่ะต้องกินกับน้าพริกค่ะนะคะแม่มันใส่ข่ะเหรอใช่ค่ะมีข่ะมีพริกแล้วก็มีกระเทียมไหวไหมน้ำพริกข่ะแบบพูดแบบน้ำพริกค่ะแล้วต้องใส่เขียวไหวไหมต้องใส่นี้ลงไปเลยเหรอนี่ใช้ฝั่งนี้ตักดีเนี่ยตัวจริงมาก ยังไงก็ตามแม็กกี้เราไม่อบตักหมูด้วยนะหมูชิ้นใหญ่ไปเดี๋ยวฟันปลอมเยอะย้ำเหมือนเคยนะคะเราไม่ได้ใส่ฟันปลอมนะฟันจริงอด้แต่ว่าถ้ายังกินไม่ระวังเนี่ยจะเป็นปลอมแหละเผ็ดไปไหมแม่คุณจะฆ่ากูหรือนิดเดียวพออ่ะกินตายแล้วเอาไยตรงวะ เอาจริงๆนะอยากกินแหนมเลอ่ะเจ้าค่ะคุณพี่ปีนี้พี่กี้จะมีผลงานอะไรคะสัมภาษณ์กันเองแล้วมีอะไรปีนี้พี่กี้นะคะก็จะมีละครที่กําลังจะออนแอร์นะคะทางช่อง3ใครเป็นพระเอกเจมมาชอบอบเราอยากเจอเจมมางราไปหาเจมมาได้ไหมเจมมาเป็นเด็กน่ารักเ,เขาไม่ออกรายการเลยบอกไง,งเจมไปดู รถเต็มที่แบบพี่ไหมดูรถนางชอบรถไปดูรถไทยพี่หน่อยสิแล้วหลอกถ่ายรายการนี้อ๋อขายบ้านจ่ายค่าตัวก็ได้เดี๋ยวลองดูล่าสุดนางพิ่งโดนแฮกไอจีไปโอ้ปอบขวัญกันอยู่ทำไว้เป็นคำๆสี่คำลองกินนะคะเป็นกระเจี๊ยบเขียวบวกน้ำพริกเค็ดล่มแล้วก็แหนมด้วยดูซิว่าจะเข้ากันไหมแน่ใจเลยค่ะว่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะเรามานับหนึ่งสองสามไปพร้อมกันหนึ่งสองสาม เหมือนเดิมหอมผักชีใบเลื่อยหน่อยสิผัชีฝรัเออผักชีใบเลื่อยด้วยไงนี่เป็นเชฟนะใชเสิร์ชก่อนผักชีฝรั่งก็คือผักชีใบเลื่อยอ๋อหลังก๊อฟมันกินข้าวกับแม่แต่อิ่มนานแล้วแต่ลุกไม่ได้จริงมากเลยมะมะเขือไงมะเขือยาวเหรอใช่มึงเซอร์ไพรส์อะไร มแม่เพื่อนมารับแล้วเดี๋ยวปอไปก่อนนะวั <c oughs> นก่อนก็คือเจอคุณแม่คุณโอปอเนะ <c oughs> งงมากว่าเอ๊ะจะใช่หรือไม่ใช่นะ พ่คุณแม่คุณออเลยาคืคุณมดแดงนะคะถ่ะือพระเจ้าตัวสีดำเงินแล้วก็เดินมองไปข้างหน้าก็เดินไปเรื่อยๆตลอดซอยเดินไม่แน่ใจว่าคุณแม่เดินไปไหนทะเลาะอะไรคุณพ่อหรือเปล่าหรืออะไรกับหลานหรือเปล่าเพราะว่าดูเดินเลยเปื่อค่ะเหมือนเดินไปแบบจะไม่กลับฉันก็เลยโทรหาแม่ไปแล้วเงี้ยแม่จะไปไหนอ่ะแม่หักทําไม่อกี้เห็นแม่เหรอยินไปไหนอ่ะมือมวอินเนอร์แม่กูคืออะไร เดี๋ยวถ้าแม่อิม่มเลาแล้วทำได้ไหมไม่อิ่มแม่ไม่อิ่มออกจะมาให้อิ่มอะไรไม้หมดเลยคอนเทนต์หนูพอแล้วแล้วแต่แม่เลยพอแล้วหรอแไปรำกันไหมล่ะแแม่วะไปรำก่อนอ่ะระหว่างที่เราๆๆอิ่มอ่ะเราไปรำก่อนเดี๋ยวไปรำก่อนแม่ขอเพลงละกันขอวอบเข่าแป๊บเี่าตัวขยับแต่ล้ม่แม่ขยับมึงอ่ะมึงซอยหรือว่ามึงก้าวชิดก้าวแต่ หรือเราเปิดตัวจากตรงซ้ายขวาของเหนือนี่เขาต้องแจกถึงความอ่อนช้อยนะแม่เราต้องลำไปถึงแบบมึงขอสอนอีกทีสิแต่หน้าโอบอยู่ตรงกี้เดี๋ยวใช้สเปซหน่อยเอามาอีกทีแม่ อันนี้มันพลอยเชอมาในต่วฟ้าดิตจริงๆต้องเอาโปรงผมเนี่ยเช็ดที่พื้นเราจะทำการปิดอีพีนี้ที่นี่เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหน้ารอบเปลี่ยนหน้าพอแล้วแม่อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ชานเอลนางแมวป่าด้วยนะเจ้าแล้วอย่าลืมกี้่ซ์ชอบซ o ยของเราตัวเจ้าอยากให้ไปภาคไหนเมืองไหนบอกมานะเจ้าเราจะสั่งมาที่พื้นที่นิติบุคคลอีกครั้งหนึ่งในช่วงโซเชียลดิสแทนซิ่งนี้กับเจ้า <c oughs> <ault> ไปกันใหญ่ละมือ <c oughs> พบกันใหม่เจ้า เหมือนสุดขอบาทีแล้วโอเคแล้วแบบเหมือนนางลำแก่ๆในร้านนี่ละนางลำแก่ๆแล้วลำไปยิ้มไปก็คือผักเต็มปากผักเต็มปากเลยเมื่อกี้อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะน้ำพริกปลาขนตอกกับขอบคุณครับเสร็จค่ะทุกคนเอาไปตัดได้ใช่ไหมวะจริงๆไม่ต้องมีอ่านคอมเมนต์ยังพอ